ตั้งไว้ปลายนู้นเลย ตั้งมัดปลายนู้นเลยเดี๋ยวไปว่า
วันนี้เรามา อยู่ที่ จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ บ้านนาเคียนอำเภอเมือง นะครับ ผ่านพ้นปลาบึกมาแล้ว วันนี้พามาดูปลาหมอนะครับ ปลาหมอพันธุ์ชุมพร ซึ่งทาง บังยูซุฟนะฮะ หรืออาจารย์ซุปของเราอาจารย์ยูซุฟของเราเนี่ย จะเลี้ยงปลาหมอ หลังเกษียณอายุนะครับ วันนี้เป็นวันที่ 60 ซึ่งเราก็ได้นัดหมายกันไว้ว่าเราจะมาดูว่า ปลาหมอ อายุ 60 วันเนี่ย จะขนาดเท่าไหร่ นะครับ ซึ่งเป็นการเลี้ยงในบ่อผ้าใบนะครับ บางคนบอกว่าเลี้ยงในบ่อผ้าใบแล้วเลี้ยงไม่โต เรามาดูว่าบางซุปนี่เลี้ยงโตไหมนะครับ การเลี้ยง ปลาหมอนี่ไม่ใช่เรื่องยากนะครับ
สวัสดีครับมาอีกแล้วครับผมบังซุปนาเคียนครับ วันนี้เป็นวันครบ 60 วันพอดีนะครับเริ่มตั้งแต่ 13 พฤศจิกายนมาถึงวันที่ 12 มกราคมวันนี้ครับวันเด็ก พรุ่งนี้ก็ 13 มกราคม 13 ถึง 13 60 วันนะครับแต่วันนี้ถือว่า ครบ 60 เดี๋ยวเราจะได้ดูกันว่าปลาหมอชุมพร1เลี้ยงในบ่อผ้าใบ จะมีไซส์ขนาดไหนนะครับ เลี้ยงตอนนี้รอบแรกนี่ถือว่าขุนเต็มที่ครับ ให้อาหารแบบไม่เต็มที่ไปเลยครับ
สำหรับท่านที่มองหาอาชีพเสริมเพิ่มรายได้นะครับ เหมือน อย่างท่านอาจารย์บังยูซุฟนะครับที่กำลังจะปลดเกษียณนะครับ ก็ ขอแนะนำอีกช่องทางหนึ่งในการเลี้ยงปลา ก็คือการเลี้ยงปลานะครับ ปลาหมอพันธุ์ชุมพรหนึ่งเนี่ย
อายุ
หรือปลาหมอไทยแปลงเพศ
60 วันพอดีนะครับวันนี้
เป็นปลาน้ำจืดอีกชนิดหนึ่งนะครับที่ได้รับความนิยมในการเลี้ยงในปัจจุบัน เพราะ เลี้ยงง่ายโตไว รสชาติดีขายได้กำไรเท่าตัวนะครับ แต่เกษตรกรบางรายอาจจะมีปัญหาพื้นที่ในการเลี้ยงนะครับ หรือเข้าใจกันว่าต้องใช้พื้นที่มากต้องขุดบ่อ เป็นงานสองงานนะฮะ ปัจจุบันในการเลี้ยงปลาไม่จำเป็นที่ต้องอาศัยพื้นที่ ขนาดใหญ่ หรือเลี้ยงในเฉพาะบ่อดินเท่านั้นนะ บ่อผ้าใบนะครับก็สามารถเลี้ยงได้เหมือนกันนะครับอย่างของ บังยูซุฟเนี่ยนะครับที่ทดลองเลี้ยง องค์ประกอบที่สำคัญในการเลี้ยงปลาในบ่อผ้าใบนะที่สำคัญก็มี1ลูกพันธุ์ปลานะครับต้องเป็นลูกพันธุ์ที่ ปลาหมอที่ได้รับการแปลงเพศมาแล้วอย่างสมบูรณ์นะครับ ปลาหมอนี่ต้องแปลงเพศเป็นเพศเมียนะครับเพศเมียจะมีลักษณะตัวใหญ่ นะฮะเนื้อแน่นรสชาติดี นะฮะส่วนตัวผู้เนี่ย จะมีลักษณะเล็กเรียวยาวนะครับไม่นิยมนะฮะตลาดนิยมปลาหมอตัวใหญ่คือ ต้องเป็นตัวเมียนะครับ ประมาณ4 เดือน 3-4 เดือนก็ไข่เต็มท้องแล้ว
โอ้แดงๆจะใหญ่เลย
รสชาติดีนะครับอันดับ2คือน้ำที่ใช้เลี้ยง
นี่ตัวนี้ยาวมาก
น้ำที่ใช้เลี้ยงเนี่ยควรเป็นน้ำที่สะอาดนะครับน้ำที่สะอาดไม่มีสิ่งเจือปน
น้ำนวล
นะครับอันดับ3คือคุณภาพของอาหารนะครับ ที่ใช้เลี้ยงต้องเป็นอาหารที่มี โปรตีนส่วนผสมของโปรตีนค่อนข้างสูงนะครับไม่ต่ำกว่า 30% นะครับเดือนแรกเนี่ย ใช้โปรตีน 35-40% ได้ยิ่งดีนะครับเพราะจะเป็นจุดเริ่มต้นจุดสตาร์ททำให้ปลาเนี่ยโตเร็วนะครับแล้วก็สุดท้ายคือการจัดการต้องดีนะครับ
ดันมานี่คลานมาบนนี้เลย 3.6
นี่ลองชั่งดู
ก็ลอง
ตั้ง มานี่พอ
ชั่งน้ำหนักดูนะครับว่า
ว่ากี่ตัวจะได้โล
เลี้ยง2 เดือนเนี่ย
ต้องเป็นโล3เนาะ
ค่ะ
น้ำหนักจะอยู่ที่กี่ตัวโลนะครับ
ไหน ตัวสัก
เมื่อกี้กะละมัง
ซึ่งเราก็กล่าวว่าอยู่ที่ประมาณ30
3 4
ตัวโลน่าจะได้
6 ไหนนั่นเลย
นะเลี้ยง2 เดือนเราไม่เร่งมากเรา
โอ้
ไม่เร่งมากนะเราไม่เร่ง
ไปเลย
เพราะว่าการเร่งมากเนี่ยทำให้
มันนี้มัน 1.5 แล้ว
เกล็ดของปลาเนี่ยอ่อนนะ ตลาดไม่ต้องการ เร่งได้แต่
เดี๋ยวโอ้
มีปัญหานะเรื่องตลาด
โอ้
ก็น่าที่จะอยู่ที่ประมาณ
โอ้
3 6
30 กว่า
1.4
ตัวโลนะครับ ลองดูนะครับ
เนี่ยโล 3.6พอดี
นี่
โล
ได้ 2 4 6 8
36 ตัว
อยู่ที่
<laughs> ว่า20ตัว
30นะครับ
36
36 ตัวโล
เดี๋ยวแต่หลังจากนี้มันจะพุ่งแล้ว
ก็อยู่ในเกณฑ์มาตรฐานนะครับ
20ตัว
ไม่เล็กมากแล้วก็ไม่ใหญ่มาก อยู่ในเกณฑ์ที่พอใช้ได้
โอเคโอเค
นะ เร่งนิดนึง ทีนี้เราจะมาลองชั่งเป็นขีดดูนะครับว่า
นี่นะคะ
2 ขีดนี้จะได้กี่ตัว
โอเคห้าตัวสอง
ตัวต้องขีด
นะ
ขีด
ทดลองห้าตัว 5 ตัวนะ
25
5 ตัวน่าจะได้2 ขีดนะครับ5 ตัวตกลง5 ตัว2 ขีดนะครับ5 ตัว2 ขีด เลี้ยง2 เดือนนะครับ
เป็นเกษตรกรนะครับ เป็นห่วงอยู่ก็เรื่องตลาดนะครับ ปลาหมอชุมพรหนึ่งนี้ก็เหมือนกันนะครับ เมื่อเราเดินตลาดก็จะเห็นมีขายบ้างนะครับโลร้อยโล120ก็ไปคุยกับแม่ค้าบ้างบางคนก็บอกว่าเขามีคนรับส่งประจำแล้ว ก็มีลูกสาวไปคุยอยู่คนนี้อยู่คนหนึ่งเดี๋ยวก็สักพักก็คงมาคุยนะครับ นั่นส่วนหนึ่งอีกส่วนหนึ่งก็ได้ไปดู search ดูเขาก็มีการทำเป็นแปรรูป ไปตั้งตามสามแยกสี่แยกหรือตามที่ รถหนาแน่นหน่อย ก็ทำเป็นปลาหมอย่างอะไรเงี้ย ในคลิปเคยเห็นคลิปที่เชียงใหม่หรือว่าคลิปบางที่ก็ขายได้วัน100 กว่าตัว ลูกสาวก็อยากจะทำส่วนนี้ก็ ลองดูครับเพราะรอบแรกยัง ไม่รู้ทางการตลาดเท่าไหร่ แต่ว่าก็ไม่หนักใจนะครับเพราะว่า ปลาเราก็ สุขภาพดีแข็งแรง แต่ปลาสวยนะครับ